โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานเป็นการเลยแล้วกันว่า ค่ารอบ LINE MAN นะครับ เกี่ยวกับไรเดอร์ทั้งหลายเลยนะครับ พอดีมี พี่ท่านหนึ่งถามมาว่า เขาอะเริ่มจะไม่ไหวกับ 28 บาทที่มันถูกปรับลดลงมาแล้วนะครับ คือค่ารอบเริ่มต้นอะแล้วก็ยิ่งไกลก็ยิ่งแพงถูกไหมเราต้องทำงานมากขึ้นจำนวนกิโลเยอะขึ้นนะครับ เขาใช้โมลี่เจนอยู่ เขาอยากจะลดต้นทุนตรงนี้ลงมา แล้วก็ให้ได้น้ำมันเครื่องดีๆแน่นอนผมมีแนะนำอยู่แล้ว แต่ว่า สอบถามก่อนใครใครบ้างนะครับ ที่ติดตามผมอยู่หรือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วขับ LINE MAN ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าไหวหรือไม่ไหวนะครับกับ 28 บาท กับการรับ 4 โล 5 โลนะครับ แล้วก็ค่ารอบก็ลดลงยิ่งไกลก็ยิ่งถูกนะครับ อย่างฝนตกเนี่ยเขาก็เอาอินมาล่อเรานะครับ ให้เราวิ่งนะครับเนี่ยอย่างผมบอกเลยนะ ถ้าฝนตั้งเขามาผมเข้าบ้านเลยเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ เข้าบ้านเลย ไม่รอที่ว่าจะไปวิ่งลุยฝนหรืออะไรเลยนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าคนที่ลุยอ่ะมันก็ต้องคือเขามีภาระหน้าที่ที่เขาต้องจัดการนะครับ ก็ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยละกันนะครับ อ่ะมาที่น้ำมันเครื่องที่อยากจะใช้ดีๆ ผมไม่รู้นะว่าบางคนอาจจะใช้เชลดีอยู่ก็โอเคนะครับ หรือใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีอยู่ แต่ในหลักที่ไม่เกิน 300 บาทนะครับสำหรับตัวสังเคราะห์แท้ ผมก็แนะนำตัว Sharp 9นะครับ ของ S Oil Rider ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนจาก 7,001 หรือ Molygen อ่ะขยับลงมานะครับ ขยับราคาลงมา ขยับเกรดลงมา อาจจะไม่ลื่นนะครับ แต่ปกป้องได้ดีแล้วก็ทนความร้อนได้สูง แน่นอนอยู่แล้ว S Oil นะครับ หรือใครที่งบน้อยกว่าแบบ 300 อะไรเงี้ย อาจจะเล่นแค่กึ่งสังเคราะห์แล้วก็ไปถ่ายทุก 2,000 โลเงี้ย มันก็มีนะครับ เป็นตัวที่เป็น Sharp 7อ่ะมันจะมีตัว Sharp 7 กับ Sharp 9 Sharp 9เขาจะเป็นสังเคราะห์สังเคราะห์ 100%ส่วน Sharp 7เขาจะเป็นกึ่งสังเคราะห์แต่จริงๆแล้ว base oil มันคุณภาพเท่ากันนะครับ มันก็มีทั้งตัวที่เป็น MA2 ก็คือสำหรับรถเกียร์เนาะแล้วก็ตัวที่เป็น MB ที่เป็นของสกูตเตอร์อย่าง PCX เรานะครับ แต่ส่วนใหญ่นะไรเดอร์ทั่วไปอ่ะเขาจะใช้เวฟกันอยู่แล้ว หลักๆอยู่แล้ว 80% เนี่ยเป็นเวฟใช่ไหม ก็ไป MA2 ได้นะครับ ไป MA2 ส่วนใครที่จะใช้เป็น PCX หรือเป็นรถสายพานสกูตเตอร์เนี่ยเขาก็มีสกูตเตอร์รองรับอยู่เป็นทั้งขนาด 1 ลิตรแล้วก็ 0.8 ลิตรได้เลยนะครับ ใครที่ใช้เกิน 0.8 ก็แบบซื้อแบบ 1 ลิตรเอา ใครที่ใช้ PCX แบบเราอย่างเงี้ย หรือสกูปปี้หรืออะไรเงี้ยมันใช้น้อยอ่ะก็ 0.8 ก็ มาซื้อแบบขวดเล็ก มันก็จะประหยัดราคาลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ หรือใครที่เขาเรียกว่าอะไร งบไม่พอนะครับ งบจำกัดจริงๆ แต่อยากปกป้องจริงๆอ่ะผมก็แนะนำเป็นตัว Sharp 7เนี่ยแล้ว Sharp 7เขาก็มีเบอร์ 50 ด้วยมีเบอร์ 50 ที่เป็นเบอร์ 15 50 มันก็โอเคนะครับ ส่วนตัวไอ้ตัว Sharp 9อ่ะ Sharp 9เขามีเบอร์ 10 40 มี 10 50 นะครับ แต่ของสกูตเตอร์มันจะมีแค่เบอร์ 10 40 อย่างเดียวนะครับ ก็แต่ก็ใช้ได้เพียงพอสำหรับผมผมว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับ กระป๋องสีเข้มเนี่ยจะเป็นสังเคราะห์100%ส่วนกระป๋องสีอ่อนเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นของกึ่งสังเคราะห์เนี่ยเขาก็จะมีเบอร์ 40 เบอร์ 50 เนี่ยเวฟเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ ส่วนกึ่งสังเคราะห์เขาจะเป็นเบอร์ 15 50 ซึ่งลื่นมากนะครับ แล้วก็มี 10 40 ด้วย ถ้าเป็นตัวกึ่งก็ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะครับ มีไซส์ 0.8 ด้วย ไม่ต้องเหลือเวฟอย่างเวฟเงี้ยไม่ได้ใช้เต็มลิตรอย่างเงี้ย สามารถไปซื้อ 0.8 ของกึ่งมาใช้ได้แล้วก็ถ่ายทุก 2,000 จริงๆเขาเคลม 4,000 สำหรับสังเคราะห์แท้ แต่ผมแนะนำว่าสัก 3,500 ส่วนกึ่งสังเคราะห์เนี่ย 2,000 2,500 แนะนำประมาณนั้นนะครับ ก็คือตัวชาร์ป 7อ่ะ สัก 2,000 หรือ 2,500 พอนะครับ ส่วนตัวชาร์ป 9อ่ะ ไปสัก 3,000 3,500อย่าไปถึง 4,000 เลยนะครับ เพราะเราใช้รถหนัก ก็แนะนำประมาณเนี้ยผมว่ามันโอเคอ่ะ ใครลองถ้าใครติดตามช่องเบียร์พี่เบียร์คุณเบียร์เลส99อยู่ จะเห็นว่าเขาแนะนำยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ คือเขามันมีน้ำมันหลากหลายยี่ห้อนะที่เข้าไปให้เขาอะแต่เขาเลือกยี่ห้อนี้ คุณก็ลองคิดเอาว่ามันดีไหมแล้วช่องคุณเบียร์เขาโอเคเขาจริงใจนะครับ ก็ลองไปตามดูกันได้ ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับเผื่อใครไม่เชื่อว่ามันดีไม่ดีนะครับ ผมวิ่ง LINE MAN ผมวิ่งไรเดอร์ผมใช้เอง ผมถึงมาทำคลิปบอกทำคลิปแนะนำให้กับ FC ในช่อง ก็ไหวไม่ไหวก็สู้ๆกันไปนะครับ LINE MAN 28 บาท ปัดได้ก็ปัดครับ รับได้ก็รับ เอาที่เราสบายใจ สวัสดีครับ